Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับตั้งค่าปุ่มต่างๆ นะท่านผู้ชมนะ โดยเฉพาะการเปิด gyroscope บนเจ้าตัวเกม Delta Force นะท่านผู้ชมนะ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกก็นะครับให้เราทำการโหลดเกมมาก่อนเนาะวิธีการดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายในคลิปนะผมทำแปะไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ ส่วนต่อมานะครับเราก็จะไปเลือกที่เจ้าตัวฟันเฟืองนะเวลาเราเข้าเกมมาเราต้องการที่จะเปิด gyroscope นะไปเลือกที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับไปเลือกที่เมนูที่สองนะท่านผู้ชมนะ นะครับตัวนี้ก็เป็นการปรับปุ่มอะไรต่างๆ ของเราเป็น custom ปุ่มอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะเมื่อปรับแล้วเราก็กด ย้อนกลับมาได้เลยนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ย้อนกลับอีกกดตรงนี้นะครับนี่เออนะครับแล้วเพื่อออกมานะครับใช้งานปุ่มเนาะ นี่นะฮะจากนั้นนะครับเราก็เลือกที่เมนูแรกตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปเลือกฝั่งสองตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมอ่าจากนั้นนะครับเราจะเจอกับเมนูตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็น gyroscope นะท่านผู้ชมนะจริงๆเราอ่าปรับได้นะครับท่านผู้ชมนะนี่อ่าตรงนี้นะครับปรับอ่าบรรทัดตรงนี้นะครับบรรทัดที่สามนะท่านผู้ชมนะปรับให้เป็นอย่างนี้ไว้นี่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะเอออันนี้เปิดเฉพาะตอนซูมนะอันเนี้ยเวลาแบบว่าเราขึ้น scope เนี่ยมันจะเปิด gyroscope แต่ว่าตรงนี้อันแรกนี่จะเปิดตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมนะส่วนอันนี้เป็นการปิดนะ ผมก็จะเปิดเฉพาะในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเปิดเฉพาะตอนซูมแล้วกันนะท่านผู้ชมนะเออจากนั้นเรากดย้อนกลับได้เลยนะครับอ่าทีนี้ลองใช้งานดูนะท่านผู้ชมนะ ผมจะลองซูมดูเห็นไหมเวลาผมแกว่งแกว่ง แกว่งอ่ามือถือนี่มันก็จะมี gyroscope ขึ้นมาเลยเป็นอย่างนี้เลยเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิธีการปรับ gyroscope นะท่านผู้ชมนะเอออันนี้ก็สอนปรับไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับ gyroscope นะฮะอ่าก็ถ้าเราจะไปปิดเราก็ไปที่เมนูเดิมเหมือนเดิมเลยนะฮะท่านผู้ชมนะฟันเฟืองนะครับบรรทัดแรกตรงนี้เราเลือกช่องสองนะครับแล้วถ้าเราจะปิด gyroscope ก็ตรงนี้ปิดได้เลยนะครับนี่ส่วนถ้าเราต้องการเปิดก็ตรงนี้ไว้เฉพาะตอนซูมนะครับหรือว่าจะเปิดไว้ตลอดตรงนี้ก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกนะท่านผู้ชมเนาะเออนะครับอ่าอันนี้พี่ก็จะกดเปิดไว้ตลอดละกันมันดูแบบหล่อเท่เลยท่อดีนะท่านผู้ชมนะเอาเว้ยโอ้โหตึงจัดคนดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการปรับ gyroscope บนเจ้าตัวเกมอ่า Delta Force Hawk Ops นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปไปโหลดมาลิงก์กันได้นะครับสำหรับวันนี้Bigcoke ตุรกรเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตึง